안녕하세요
안녕하세요
มาสายนะแก
แหม ฉันมาสายแค่สิบนาทีทำบ่นทีพี่นะมาสายครึ่งชั่วโมง ฉันยังไม่พูดเลย พี่บ่นเป็นคนแก่ เออ แต่ก็แก่แล้วดิ ผมงอกเต็มหัวเลย
จ้าแม่หลักอ่อนไม่ได้อ่อนที่หน้าตานะแต่อ่อนทางปัญญา
จ้าพ่อคนแก่ไม่ได้แก่ทางปัญญานะแต่ว่าแก่ทางขี้บ่นแล้วก็ขี้เหร่ด้วย
안녕하세요 안녕하세요
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ของคุณครับ
ให้เจียงทำไมล่ะคะ
เป็นการขอโทษครับ เรื่องที่ยุนอาทำโทรศัพท์ของคุณพัง
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่คุณซื้อโทรศัพท์มาให้คืนน่ะฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้วไม่ต้องซื้อดอกไม้ให้อีกหรอก
แต่ว่าผมซื้อมาแล้วเนี่ยจะไม่รับไว้หน่อยเหรอครับ มองอะไร ไปทำงาน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อยากได้บ้างอ่ะ
กลับไปไทยเมื่อไหร่นะ จะซื้อมาฝากเลย ดอกเนี้ยสวยมากเลยนะ
ดอกอะไรหรอ
ดอกไม้จันทร์อะ
ไปเผาตัวเองเหอะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนที่เมืองไทยติดต่อมาหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ผมว่านะเดี๋ยวเขาคงติดต่อกลับมาเองแหละ อย่าคิดมากนะครับ
สวยมาก ซื้อโทรศัพท์ให้ยังไม่พอยังซื้อดอกไม้ให้อีกเหรอ อย่าร้องไห้สิเธอต้องเข้มแข็งยุนอา ก็มันเจ็บ เจ็บกว่านี้เธอก็ผ่านมาแล้วนะยุนอา อย่าร้องไห้สิฉันขอร้อง ฉันจะไม่ร้องก็ได้เพราะเธอขอนะ ดีมากเด็กดี คิดสิ ว่าเธอจะทำยังไงต่อไปยุนอา
감사합니다.
안녕하세요
안녕하세요. จะรับอะไรดีคะ
ไม่หรอกค่ะ วันนี้ยุนอามาเพื่อจะมาขอโทษคุณจียอนนะคะ เรื่องที่ยุนอาเอาโทรศัพท์ของคุณใส่ถังนะคะ
ค่ะ
ยุนอาเสียใจอ่ะสองคนทำเหมือนไม่เชื่อยุนอาเลยอ่ะว่าจะมาขอโทษจริงๆอ่ะ
เชื่อค่ะ
โง่มาก ขอบคุณคุณจียอนมากเลยนะคะที่เชื่อยุนอา เนี่ยค่ะ ยุนอาซื้อมาฝากเพื่อเป็นการขอโทษ รับไว้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ โง่มากไอติมหมดอายุแล้ว จุนซาเห็นไหมว่าฉันก็เป็นคนดีอ่ะ
ผมก็ไม่เคยว่าคนไม่ดีนี่ครับ
จริงด้วย คุณไม่เคยว่าฉันเลยเนาะ แถมคุณยังรักฉันมากอยู่ใช่ไหม
อันนี้ไม่
ฉันพูดผิดเองอ่ะ คุณเคยรักฉันมาก แต่ตอนนี้ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า ฉันยังรักคุณมากอยู่
ผมขอโทษนะครับผมขอตัวทำงานก่อน
งั้นฉันไปนั่งรอให้กำลังใจตรงนู้นนะ นั่งรอตรงนี้นะ
นี่ยากันว่านะคะคุณยุนอาต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะตอนที่คุณยุนอาเขาก้มลงไปเมื่อกี้เขาแอบด่าคุณจียอนว่าหวายโง่มากไม่ค่ะ
<laughs> เห็นแล้วค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ให้เขาทำอะไรคุณแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
หืมอยากมีคนปกป้องเขาแบบนี้บ้างจัง โอ๊ย ปกป้องไม่ใช่ทำร้ายโอเคปะ
อืม ทำงานดิ
คอยดูนะ ฉันจะต้องเอาโทรศัพท์เธอมาทำลายให้ได้ยายจียอน แฟนเก่าซื้อโทรศัพท์ให้เด็กเสิร์ฟรับไม่ได้ พูดเลย
맞습니다.
맛있게 드세요.
ขอโทษนะคะคุณจียอน
รับอะไรดีคะ
คือว่า ยุนอาเอาโทรศัพท์ไปไว้ไหนไม่รู้อะค่ะ หาไม่เจอเลย เลยอยากจะขอยืมโทรศัพท์คุณจียอนหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
เสร็จฉัน
คุณรู้ได้ไงคะว่าเขาจะทำแบบนี้
พอดีผมเห็นเขาโพสต์ลง ไอ จี ครับ ว่าเขาจะทำลายโทรศัพท์ของคุณ
สมมาก ยากันก็ว่าแล้วค่ะว่าคุณยุนอานต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
ฉันก็ว่าแล้วว่าแกเนี่ยต้องไปยุ่งเรื่องเขาแน่เลย
จะบอกว่าไปทำงานใช่ไหม
รู้แล้ว
อือ
นี่เธอแกล้งฉันเหรอฮะ
คุณแหละแกล้งเขา ผมเองที่เป็นคนบอกให้คุณจียอนเนี่ยเอาโทรศัพท์ปลอมให้คุณ เพราะผมรู้ว่าคุณจะทำลายโทรศัพท์
ฉันเปล่านะ
ผมรู้จักคุณดี คุณเลิกทำตัวแบบนี้สักทีเถอะ
ใช่ค่ะ
ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
คุณลองคิดดูนะ ดีแค่ไหนแล้ว ที่คุณทำโทรศัพท์ของคุณจียอนเขาพังแล้วเขาไม่แจ้งความจับคุณเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยป่านนี้คุณโดนจับไปนานแล้ว
นี่จะให้ฉันขอบคุณเขาใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะ แต่ถ้าเธอยังไม่เลิกยุ่งกับจุนไซแล้วก็ ฉันไม่จบ
ขอโทษอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณนี่เป็นคนจิตใจดีนะ
จริงๆเราไม่หรอกค่ะ ถ้าคุณจุนซอไม่ซื้อโทรศัพท์มาคืนฉันอะ ฉันก็จะแจ้งจับอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะ
สวัสดีค่ะคุณจียอน
เฮ้ยได้เพื่อนสาวแล้ว
หนูสวยไหม
มายืนจูจีกันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ฉันจะเอาเค้กเนี่ยโปะหน้าเธอ
ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในเค้กอะค่ะ เนี่ยค่ะมีอะไรไม่รู้ว่าดูให้หน่อยสิคะ นี่ค่ะคุณยูนะ